อุ้ย ดอกซ้ำกะตา เพียจีมัน เดี๋ยวไปเก็บอีก อุ้ยเบิ่งหากเนี่ยอุ้ยพ่อใหญ่จะคือบ่ขุดหากมานำ
โอ้ยอยากจะพูด
อุ้ย
พูดการเดียวเชื่อหน้าไม่ออก
พูนะ นี่จีมันเด้อจ้า จีมัน จีเห็ดปวกตาบ จีเห็ดไต้จ้าเห็ดไต้ พูนะพูนะพูนะโอ้ยพูนะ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  พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมานเห็ดปวก สิขึ้นไปเก็บอีกอยู่ว่าซั่นพูนะพูนะพูนะเบิ่งแหน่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  โอ้ยเบิ่งแหน่ เพิ่นบ่ขุดหากขึ้นมานำเพิ่นว่าเดี๋ยวเสือตายเสียดายว่าซั่นเดี๋ยวมันมางอกใหม่ไว้กิน กินโดนๆพูนะ พูนะ อุ้ย อ่อนซ้อนค่ะขูดขาเห็ดก่อนเด้อมาขูดขาเห็ดซอยแหน่เด้อจ้า ขูดขาเห็ดซอยข่อยแหน่ สิขึ้นไปเก็บอีกอยู่ โอ้ยอันนี้กะ บ่ขูดเด้ มีดตัดเอา อืม พูน่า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  พูน่าเอ้ยพี่น้องเอ้ย พูน่า พูน่า เห็นได มื้อนี้ข่อยหมานมื้อนี้ข่อยหมาน พูน่ะพูน่ะพูน่าพูน่ะ